ทุกวันขึ้นปีใหม่ของมุสลิมจะมีเหตุการณ์ประหลาดๆเกิดขึ้น ปีนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ 20 เกิดสุริยคราส 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ถ้าดูนะคะ 21 วันสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ครบ 241 ปี 22 นะคะ กลุ่มกบฏเปิดตัวทวงปืนใหญ่ตานีเดินทางเข้ามาถึงกรุงเทพมหานครมาทำกิจกรรมหน้ากระทรวงกลาโหม วันที่ 22 เมษายน พุทธศักราช 2566 เวลา 17:34 นาทีปรากฏข้อมูลจากรายงานประสานขยายผลเบื้องต้น กรณีพบกลุ่มมวลชนขับรถจักรยานยนต์ประมาณ 10 คัน เข้ามาที่บริเวณหน้ากระทรวงกลาโหม จากนั้นมวลชนกลุ่มดังกล่าวได้ทำการถ่ายภาพพร้อมกับธงปฏิวัติมาลายูปัตตานี รวมถึงยังได้กระทำการในลักษณะคล้ายการทำความเคารพ พร้อมกับตะโกนเป็นภาษามาลายูที่บริเวณหน้ากระทรวงกลาโหม ต่อมาภาพกิจกรรมดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ในแอปพลิเคชัน TikTok ในรูปแบบคลิปวิดีโอโดยผู้ใช้ TikTok ชื่อ ปาตานี 764365466 หรือลังซาตุปาตานีซึ่งยังได้แอบภาพกิจกรรมไปยังบุคคลอื่นๆ เช่น แอดอานัทสายโจร แอดอาเบอร์มิงไมแอดอาคูอานักเมลายู แอดบังวีกูนาไฮด็อก ทั้งนี้ธงสัญลักษณ์ที่กลุ่มใช้ทำกิจกรรม จากการพิสูจน์ทราบผ่านโซเชียลมีเดียเบื้องต้นพบว่าธงแดงขาวเขียวจันเสี้ยวและดวงดาวเป็นธงปฏิวัติมาลายูปัตตานี กิจกรรมรำลึกปืนใหญ่โบราณที่ชื่อว่าพญาตานี ช่วงนี้เป็นช่วงวันฮารีรายอซึ่งเป็นวันสำคัญของศาสนาอิสลามช่วงเวลาในรอบ1ปี ช่วงเวลาในรอบ1ปีของชาวมุสลิม จะมีวันฮารีรายอ2ครั้ง คือ อีตินอัฏฮาตรงกับวันที่10เดือน ชุนฮิจยะหรือ ตรงกับเดือน12ของปฏิทินอิสลาม และวันอีตินฟิตริหรืออีดินฟิตริตรงกับวันที่1ของเดือนซาวาน ตามปฏิทินอิสลาม โดยในปีนี้ประกาศจุฬาราชมนตรีวันที่1ของเดือนซาวานวันอีดินฟิตริฮิจเราะห์ศักราช1444ตรงกับวันเสาร์ที่22เมษายน พุทธศักราช2566 การชูธงชาติสัญลักษณ์ของมุสลิมหน้ากระทรวงกลาโหม ถือเป็นนัยยะที่มีความเสียหายอย่างร้ายแรงต่อประเทศไทย คลิปนี้มีนัยยะและจะกระจายไปทั่วโลก คนไทยและผู้ดูแลความมั่นคงของชาติจะปล่อยผ่านเรื่องนี้ไปง่ายๆไม่ได้ เพราะการเผยแพร่ทางโซเชียลมันไปทั่วโลก พวกเขาประกาศให้คนนอกพื้นที่รู้ถึงการแบ่งแยกปัตตานี is not สยาม ทั้งนี้จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์นั้น ปัตตานีเป็นของสยามมาแต่โบราณอยู่แล้ว จะปล่อยให้มีการปลูกฝังเมล็ดพันธุ์แห่งความเชื่อผิดๆต่อไปไม่ได้ เพราะหากไม่หยุดและสกัดเอาไว้ ความเข้าใจผิดนี้จะถูกส่งต่อไปสู่รุ่นต่อรุ่น จนท้ายที่สุดความเท็จอาจกลายเป็นความจริง เพราะคนรู้ความจริงตายไปหมดแล้ว เหลือแต่เมล็ดพันธุ์รุ่นนี้ที่มีความเข้าใจผิดอย่างรุนแรง รัฐบาลต้องสนับสนุนความเป็นไทยให้มากกว่านี้ อย่าดึงศาสนามาใช้นโยบายในการบริหารประเทศ อีกทั้งภายหลังยังมีการโพสต์รูปลงโซเชียล จนล่าสุดโดนทัวร์ลงเป็นที่เรียบร้อย ประชาชนคนไทยกระหน่ำด่า ด้วยความไม่พอใจต่อการกระทำในลักษณะที่ไม่เหมาะสมของกลุ่มดังกล่าว แต่ถึงยังไงก็ตาม นี่คือเจตนาของผู้กระทำที่จะทำให้ทั้งโลกเข้าใจว่าปัตตานีไม่ใช่สยาม และต้องการให้เกิดกระแสการแบ่งแยกดินแดนในที่สุด ดังนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ ไม่ใช่เรื่องเล็ก ไม่ใช่เรื่องที่จะปล่อยผ่านไปได้ง่ายๆ ฝากฝ่ายความมั่นคง และผู้ที่มีหน้าที่ดูแลโดยตรงทุกๆ ท่าน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนามาโดยตลอด สวัสดีค่ะ